หมุนเงินไม่ทันของขายไม่ดีเศรษฐกิจซบเซามีพวกเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะไหวเหรอวะเรารู้สึกเหมือนอารมณ์ลูกหนี้ที่แบบต้องคอยหนีเจ้าหนี้เราเหมือนอยู่ต่ำมากอะแต่ละครั้งที่เราเห็นใบแจ้งหนี้มาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะเราไม่รู้จะทำยังไงจำได้ว่าเครียดจนร้องไห้คนเดียวบ่อยมาก ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะมีวิธีในการจัดการการเงินของเรายังไง เรารักรองเท้าและผมคิดว่าเราจะสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยมารักรองเท้าเพราะเรารู้ว่ารองเท้ามันมีเสน่ห์มันมีเรื่องราวอะไรมากกว่าที่คนอื่นคิดและผมเชื่อว่าเราสามารถทำให้คนอื่นรักในสิ่งที่เรารักได้ด้วย คือน่าจะเป็นตอนที่ได้คลุกคลีอยู่กับไนกี้ครับได้ทำงานกับไนกี้เนี่ย 4-5 ปีเหมือนช่วงนั้นคือเราได้รู้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นรองเท้าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเป็นอะไรเนี่ยคือกว่าจะออกมาเป็นชิ้นหนึ่งเนี่ยหลายอย่างมากกว่าจะเป็นรองเท้าคู่หนึ่งได้เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบบสิ่งของสิ่งของหนึ่งมันคือเรื่องราวมันคือประวัติศาสตร์ ตอนนั้นมันมีโอกาสอยู่ถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยอาจจะสายเกินไปต้องชั่งใจระหว่างการเป็นพนักงานไนกี้ต่อหรือว่าการเปิดร้านตัดสินใจว่าถ้างั้นเดี๋ยวเปิดร้านดีกว่า ก็คุยกับไนกี้ตกลงกันว่าจะเปิดเป็นช็อปไนกี้เลยซึ่งเซ็นสัญญาวางมัดจำเรียบร้อยแล้วคุยกันไปคุยมาอยู่ดีๆทาง Country Director คนใหม่เขาบอกว่าไม่ให้เปิดละเขามองว่าไม่อยากให้ retailer ยังไม่เคยเปิดร้านมาก่อนเนี่ยเขากลัวว่าชื่อ Nike เนี่ยอาจจะเสียชื่อเสียงทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกคือเรื่องมันก็ดำเนินไปจนถึงการเซ็นสัญญาวางมัดจำเสียเงินเรียบร้อยไปไม่ถูกเหมือนกันก็อึ้งแล้วก็ติดต่อกับเพื่อนที่เคยทำงาน Nike ด้วยกันขอความปรึกษาเขาว่าจะทำยังไงดีมีคำแนะนำอะไรไหมแทนที่จะเปิดเป็นช็อป Nike เนี่ยก็เปิดเป็นแบบ multi-brand ก็ได้จนมากลายเป็น VAC ในทุกวันนี้ครับ เกือบเจ๊งครับทุกอย่างมันจะผิดคาดไปจากที่เราคิดคือตอนนั้นเราคิดว่ามันน่าจะดีนะเพราะยังไม่มีใครทำซึ่งผมว่าตรงนั้นเนี่ยผมก็มองถูกส่วนหนึ่งแต่ว่าการทำธุรกิจเราไม่เคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างยากอุปสรรคค่อนข้างเยอะแล้วก็สินค้าก็ยังไม่ได้มีเท่าตอนนี้ด้วย จับทางกลุ่มลูกค้าไม่ค่อยถูกว่ารองเท้าที่ขายได้ควรจะเป็นยังไงแบรนด์ไหนที่ขายได้คนมองว่าเฮ้ยแม่งเปิดร้านตั้งใหญ่ของไม่มีขายเดี๋ยวแม่งก็เจ๊งถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าเราอ่อนถึงแม้ว่าเราไม่มีประสบการณ์แต่เรามีความรักแบรนด์ไม่เคยคิดว่าจะมีคำว่าเจ๊งอยู่ในหัวเพราะว่าเราจะทำยังไงเราทำให้ขายดีขึ้นมีวิธีอะไรนอกจากที่เราทำอยู่ณปัจจุบันที่ทำให้มันดีกว่านี้ได้แล้วให้คิดว่าการที่คนอื่นพูดแนะนำติหรือด่าเราเนี่ยทุกอย่างคือคำสอนแล้วเราก็จะเก่งขึ้นต้องบอกว่ามันแลกมาด้วยเลือดและหยาดเหงื่อก็คงไม่เป็นการเกินไป จะมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าหมุนเงินไม่ทันของขายไม่ดีเศรษฐกิจซบเซาหรือว่าช่วงที่แบบมีพวกเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะไหวเหรอวะเรารู้สึกเหมือนอารมณ์ลูกหนี้ที่แบบต้องคอยหนีเจ้าหนี้เราเหมือนอยู่ต่ำมากอะไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะเราไม่รู้จะทำยังไงจำได้ว่าเครียดจนร้องไห้คนเดียวบ่อยมาก ผมคิดว่าที่ผ่านมาได้เป็นเพราะความหน้าด้านและความไม่ยอมแพ้ของตัวผมเองมากกว่าคือตอนนั้นคือเราแค่หาวิธีที่จะทำยังไงให้ขายสินค้าไปให้ได้เยอะสุดเราบางทีอาจจะมีการจัดอีเวนต์เรื่องเซลล์บ้างต้องดูว่าเราซื้อของที่ขายไม่ได้เราก็ต้องคอยเรียนรู้ว่าของพวกนี้ขายไม่ได้นะอนาคตไม่ต้องซื้อมาแล้วคือเราต้องพยายามหาวิธียังไงก็ได้กระจายข่าวให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักร้าน VAC ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะมีวิธีในการจัดการการเงินของเรายังไงมันก็ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าผิดหวังมันก็ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าสามารถพลิกแพลงในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีขึ้น
ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีอะครับ
ปีนี้กำลังเข้าสู่ปีที่ 5 ครับ ปีที่ผ่านมาก็100 ล้านพอดี รายได้มาจากรองเท้าเป็นหลัก แล้วก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแนวแฟชั่น accessory แนวแฟชั่น อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่คิดว่าความสำเร็จเนี่ยประสบมาง่ายๆ มันต้องล้มลุกคลุกคลานผ่านอะไรมาตั้งเยอะ มันยากกว่าที่คิด มันยากกว่าที่เห็น แต่มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามมากพอ ไม่ย่อท้อต่ออะไร ทุกคนจะสามารถมาถึงจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ได้ครับ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ